สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด จุรินทร์ชี้ปมพลังประชารัฐกระทบรัฐบาล เสียงสสหนุนยังแกว่ง นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงกรณีการมีปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐที่มีการขับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และสสในกลุ่มรวม ยี่สิบเอ็ด คน พ้นจากสมาชิกพรรคว่าต้องยอมรับว่าเป็นปัญหาภายในพรรคของพรรคพลังประชารัฐ แต่ ถ้าถามว่ามีผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่นั้น ในภาพรวมก็ต้องยอมรับว่าอาจมีผลกระทบทั้งหมด ก็ต้องไปดูข้อเท็จจริงว่าการลงมติในสภาผู้แทนราษฎร ผลจะปรากฏออกมาอย่างไร รัฐบาลยังมีเสียงที่แน่นเหนียว จำนวนเท่าไหร่ และฝ่ายค้านเหลือเท่าไหร่ ก็ต้องดูข้อเท็จจริงด้วยว่าสุดท้ายแล้วเสียงจะเป็นอย่างไร ซึ่งขณะนี้คิดว่ายังแกว่งอยู่ ยังคาดการณ์เป็นข้อสรุปขั้นตอนสุดท้าย ไม่ได้ เพราะยังปรากฏข่าวว่าค่อนข้างสลับซับซ้อนว่าสุดท้ายแล้วเสียงที่อยู่กับรัฐบาลมีเท่าไหร่แน่ และเสียงที่คาดว่า ยังไม่มีความแน่นอนนั้นมีเท่าไหร่ เมื่อผู้สื่อข่าวถามย้ำว่าคาดการณ์หรือไม่ว่าจะมีอุบัติเหตุทางการเมืองภายในปีนี้ นายจุรินทร์กล่าวว่าตอบไม่ได้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ หลายคนก็พยายามถามเรื่องการยุบสภา ก็ยิ่งตอบไม่ได้เพราะเป็นอำนาจของนายกส่วนใหญ่ ถ้ายุบสภาก็หมายถึงว่า จะต้องเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดปัญหาทางการเมืองซึ่งขณะนี้ยังไม่เกิด แต่ถ้าเกิดมา ยุบสภาตอนนี้ก็จะมีปัญหาในเรื่องของกฎหมายลูก ร่างพรบเลือกตั้งสส และร่างพรบพรรคการเมืองที่จะเป็นตัวกำหนดกฎเกณฑ์กติกา และการกำกับการเลือกตั้งทั่วไปยังไม่มี เพราะฉะนั้นน่ะจะไปต่อได้อย่างไร อันนี้ก็เป็นคำถามอยู่ ความคืบหน้าล่าสุด ประเสริฐชี้จุดเริ่มต้นปัญหาพลังประชารัฐร้าว คือประยุทธ์ไม่ให้เกียรติสส จนเขาทนไม่ได้ คุณประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่พรรคพลังประชารัฐขับสสออก ยี่สิบเอ็ด คนจะกระทบเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่นั้น ตนมองว่ากระทบกับเสถียรภาพของรัฐบาลอย่างแน่นอน เนื่องจากพรรคพลังประชารัฐเป็นพรรคหลักในการจัดตั้งรัฐบาล เมื่อเกิดปัญหา ภายในจะส่งผลต่อรัฐบาลโดยตรง เพราะเสาหลักสั่นคลอน สังเกตได้ชัดเจนในการประชุมสภาที่เดินหน้าไปไม่ได้ เดินหน้าไปลำบากมากในช่วงนี้ และช่วงที่ผ่านมา เพราะพรรครัฐบาลนั้น ซึ่งเป็นพรรคที่มีหน้าที่รักษาองค์ประชุมกลับไม่สามารถควบคุมเสียงในสภาได้ หากอยากให้รัฐบาลกลับมามีเสถียรภาพพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ควรจัดการเรื่องภายในพรรคร่วมรัฐบาลให้จบ อย่าให้มีปัญหาคาราคาซัง เพราะ กระทบการทำงานช่วยเหลือประชาชนในช่วงประเทศมีวิกฤตหลายด้าน และสิ่งหนึ่งที่ตนมองว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาคือนายกไม่ให้เกียรติ สส ที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนจนทนกันไม่ได้ต้องออกฤทธิ์ออกเดชเหมือนที่เห็น เมื่อถามว่าหากนายกแก้ปัญหาโดยการหาสส มาสนับสนุนเพิ่มเช่นการหางูเห่าจากพรรคร่วมฝ่ายค้าน นายประเสริฐกล่าวว่าวิธีนี้ ไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาแต่จะเป็นวิธีทำลายระบบประชาธิปไตยถ้านายกคิดจะให้วิธีคิดจะใช้วิธีเช่นนี้นั้น จะสะท้อนว่าการปฏิรูปการเมืองที่นายกเคยอ้างไว้ ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงและทำให้การเมืองถอยหลังเสียเอง และเชื่อว่าคงไม่มีสสฝ่ายค้านคนไหนจะทำเรื่องที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยเช่นนี้ได้ ความคืบหน้าล่าสุดสสเพื่อไทยชี้ศึกพลเอก สู้กับร้อยเอก ทำสภามีเรื่องประหลาดซีกรัฐบาลใช้ล้างแค้นกันเอง นายสมคิดเชื้อคงสสจังหวัดอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะรองประธานวิปฝ่ายค้านได้โพสต์ข้อความ ล่มแล้วล่มอีกแสดงความคิดเห็นในเรื่องขององค์ประชุมในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรโดยมีรายละเอียดดังนี้ ประชุมสภาอาทิตย์ที่ผ่านมาเกิดปรากฏการณ์ที่ประหลาด ในที่ประชุมช่วงเวลาราว สิบเจ็ดนาฬิกา คือสสของรัฐบาลลุกขึ้นขอนับองค์ประชุมวงเล็บเพิ่งเคยเห็นในรัฐบาลนี้ และคนฝั่งรัฐบาลอยู่ไม่ครบองค์ทำให้ต้องเลิกประชุมทันที ตามมาด้วยช่วงดึกนั้นพรรคพลังประชารัฐมีมติขับร้อยเอกธรรมนัส และคณะ ยี่สิบเอ็ด คนออกจากพรรค ศึกแก้แค้นครั้งนี้มาจากรัฐบาลล้วนๆ พอถึงเมื่อวานนี้น่ะ จะมีการลงมติช่วง สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีประธานวงเล็บนายสุชาติ เห็นสภาพไม่ดีชิงปิดสภาไปก่อนเพราะท่านรู้ดีว่าไม่ครบองค์ประชุม นับจากนี้ไปสภาจะเป็นที่ล้างแค้นกันแทนที่จะเป็นที่แก้ปัญหาของพี่น้องประชาชน หรือแก้ปัญหาของประเทศนี้ พลเอกแค้นใจจะถูกร้อยเอกล้มช่วงฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจจัดการปลดร้อยเอก จากการเป็นรัฐมนตรี หักหน้ากันชัดเจนฝ่ายร้อยเอก มีผล มีพลพรรคในสภา ก็ได้จังหวะเอาคืนเรียกว่าใครเผลอเป็นล้มทันที นี่หรือครับที่คนบางกลุ่ม เรียกร้องให้ปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง ได้รัฐบาลที่ลงทุนยึดอำนาจมาแบบนี้ ได้รัฐธรรมนูญที่อ้างว่าปราบโกงสุดท้ายเป็นแบบนี้ ประชาชนเรียกร้องให้ลาออกก็ไม่สนใจฝ่ายค้านบอก ถ้าไปไม่รอดก็คืนอำนาจให้ประชาชน คือยุบสภาเสียเถิด ให้เขาตัดสินใจเลือกใหม่ พวกคุณ ดันทุรัง ไปน่ะบ้านเมืองเสียหาย แค้นส่วนตัวลาออกไปล้างแค้นกันเองสิ อย่าให้ประเทศวอดวายไปกว่านี้ ความคืบหน้าล่าสุดศาลฎีกาสั่งวัฒนาสิทธิวังหนึ่งในยี่สิบเอ็ดสส ถูกขับจากพรรคพลังประชารัฐหยุดปฏิบัติหน้าที่ เว็บไซต์ศาลฎีกามีประกาศแจ้งนัดวันพิจารณาคดีเลือกตั้งที่กกต.ยื่นร้องนายวัฒนาสิทธิวังสสจังหวัดลำปาง หนึ่งในยี่สิบเอ็ดสสที่ถูกพรรคพลังประชารัฐขับออกมาพร้อมกับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรค โดยกกต.ได้ร้องกรณีการซื้อเสียงซึ่งผลทางกฎหมายทำให้นายวัฒนาต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่โดยทันทีศาลจะส่งคำสั่งไปยัง รัฐสภาในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้ โดยก่อนหน้านี้ทางกกต.มีมติเมื่อ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมาให้ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้มีการเลือกตั้งสสจังหวัดลำปางเขตสี่แทนนายวัฒนาหลังพบว่า ผู้ต้องหา รายหนึ่งมีการมอบธนบัตรแก่ประชาชนให้ลงคะแนนเลือกตั้ง เลือกนายวัฒนาจึงถือว่าเป็นสิ่งที่ฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการเลือกตั้งถือว่าทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมจึงสั่งให้มีการสอบสวนยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาทันที โดยศาลได้รับคำร้องไว้พิจารณาแล้วนัดตรวจพยานหลักฐาน วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องพิจารณาคดีที่ห้า ศาลฎีกาโดยการฝ่าฝืนพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสสสองห้าหกหนึ่งนี้ถือว่านายวัฒนาได้รับประโยชน์ในการเลือกตั้งจากการกระทำของผู้ต้องหาจนต้องเลือกตั้งใหม่ในพื้นที่อีกครั้ง